สวัสดีค่ะสวัสดี FC อยู่ทุกคนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยเนาะวันนี้อยากทำคลิปนะคะ อยากเขาเรียกอะไร อยากให้ข้อคิดดีกว่าเนาะสำหรับคนที่จะบินมานะคะ บินมาในประเทศเกาหลีเนาะใครที่คิดว่าจะมาทำงานตั้งใจมาทำงานจริง ๆ มีความมั่นใจ มีความตั้งใจ และมีความอดทนเกินร้อยมานะคะ มาเพราะว่ามันดีกว่าอยู่ประเทศไทยเนาะแต่ฟังดีๆนะคะสำหรับใครที่คิดว่ามาก่อนขอให้ได้มาหาเอเจนซี่ก็หาแบบหามาเรื่อยหาไปเรื่อยน่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำงานที่หาเอเจนซี่มาหรอกแต่ว่าขอแค่ได้มาก่อนแล้วค่อยว่ากันอิ๋วเตือนเลยนะคะ อย่ามา อย่ามา เพราะคุณมาแล้วคุณทำไม่ได้แน่ๆ อย่ามา เพราะตอนนี้ข่าวหนีแท็กกันเยอะมาก ซึ่งมันทำให้ประวัติคนไทยเสียนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ตั้งใจที่จะมาทำงานจริง ๆ อย่ามานะคะ ถ้าคุณไม่มีความอดทนอย่ามานะคะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่าคิดแต่ด้านดีด้านเดียวนะคะ มันไม่มีอะไรดีนะคะ มันไม่มีอะไรดีทั้งหมดอ่ะอยู่พูดผิดพูดผิดนะคะ คนเราวาสนาคนเราไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมาสู้ชีวิตปากกัดตีนถีบที่นี่นะคะ บางคนเขาก็มาแล้วเขาวาสนาเขาดีหน่อยเขาก็ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายเขาก็ประสบความสำเร็จเลย เพราะฉะนั้นอย่ามองอะไรแค่ด้านเดียว คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจมาให้เกินร้อย เพราะคุณไม่สามารถรู้ว่าอนาคตที่คุณมาถึงที่นี่ คุณจะเจออะไร เจอเจ้านายแบบไหน เจองานลักษณะไหน ศึกษาหน้างานที่คุณจะมาทำให้ดี คุณหาเอเจนซี่มาได้แล้ว คุณถามหน้างานเขาคุณต้องทำอะไรบ้าง ความรับผิดชอบแต่ละวันคุณต้องทำอะไร คุณต้องทำให้ได้นะคะ อย่าคิดแค่ว่าเออช่างมันเถอะขอให้ได้มาก่อนแล้วค่อยว่ากันอย่ามานะคะ อีบอกเลยว่าอย่ามา ถ้าคิดได้แค่นี้อย่ามานะคะ มาแล้วคุณต้องทำให้ได้ คุณต้องอยู่ให้ได้นะคะ แต่ถ้าจะถามความคิดของอิ๋วนะ อันนี้คือความคิดของอิ๋วนะ ช่วงนี้อิ๋วยังไม่อยากให้บินมานะคะ เพราะมันเสี่ยง มันอย่างที่รู้เนาะปราบปรามก็เยอะแล้ว ตอนนี้ข่าวที่ดังก็เป็นข่าวเอเจนซี่หลอกคนอีกเนาะ แจ้งความกันนู่นนี่นั่นสนามบินตรวจเข้มมากๆนะคะ ตอนนี้ข่าวดังมากๆ มันจะทำให้การผ่านมันยากนิดนึง อิ๋วยังไม่อยากให้มานะคะ เพราะตอนนี้เกาหลีร้อนมากนะคะ คุณจะไปเที่ยวไหนเที่ยวทะเลเหรอ ทะเลไทยสวยกว่าเกาหลีอีกเยอะนะคะ มารอก่อนนะคะ เดือน 11 12 หน้าหนาว อย่างน้อยคุณก็มีข้ออ้างว่าคุณอยากเห็นหิมะถูกไหม ประเทศไทยมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันยังเป็นข้ออ้างที่ดูสมเหตุสมผลนะคะ ยังไงก็รอได้รอไปก่อนเนาะ อยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยเนาะ